ขอขอบคุณนะครับ คุณอภิรักษ์เจ็ดบาท ต่อ ต่อแล้วนะครับ และก็ขอขอบคุณนะครับ คุณเอกสิทธิ์ห้าสิบเจ็ดบาท ขอคืนขอขอคืนนี้อีกสักตอนได้ไหมครับ ได้ครับผมโดเนทครั้งแรกใช่ไหมผมเห็นในคอมเมนต์อยู่ ขอบคุณมากๆนะครับ และก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่คลิปนี้มันจะสั้นเกินไปเพราะว่าผมต้องไปดูน้องหมาก่อนนะครับ แล้วเจอกันฝากกดไลค์ให้ผมด้วย
<laughs> ในที่สุด เจ้าก็มาสักทีนะ ใคร ใครมาอีกโผล่หัวออกมาสิถ้าแน่จริงเนอะเฮ้ย ไม่ยอมโผล่หัวออกมาอย่างนั้นเหรอ เอ่อ ฮะ ชายผู้นั้นกำลังซ่อนตัวอยู่ในช่องว่างของพื้นที่อย่างนั้นเหรอ แต่ว่าเป็นไปได้อย่างไรกัน แม้แต่จอมยุทธขั้นที่เก้าก็ไม่สามารถค้นพบตัวเขาได้อย่างนั้นเหรอ
นายน้อยหยุน ท่านน่ะ เป็นอะไรหรือไม่ <laughs> ไม่ต้องห่วงหรอก ข้าน่ะยังสบายดี ว่าแต่ว่าคนที่ท่านพูดถึงนั้น เขาเดินทางมาถึงแล้วอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วล่ะ แต่ว่าเขานั้นยังมาไม่ถึงหรอก เอกลักษณ์ของเจ้านี่ มักจะส่งท่วงทำนองของเสียงพิณออกมาก่อน จากนั้นก็จะเดินทางมาถึงในภายหลังยังไงล่ะ หา การเปิดตัวของพระเอกอย่างนั้นเหรอเนี่ย มีท่วงทำนองบรรเลงมาด้วยเว้ยเฮ้ย เฮ้ย ไอ้เวรนี่ แน่จริงก็โผล่หัวออกมาสิ เจ้าอย่าคิดว่าการที่เจ้าซ่อนตัวอยู่ในพื้นที่ช่องว่างเช่นนี้ จะทำให้เจ้าปลอดภัย ข้าจะฉีกพื้นที่บริเวณโดยรอบ ดูสิ ต่อจากนี้เจ้าจะหลบซ่อนอยู่ที่ใด เออ หอ บ้านะ ตั้งแต่เมื่อไรกัน เอาละเอาละพอแค่นี้ละบรรเลงเยอะนักเลย
อย่า
เดี๋ยวนี้ไปนอนอีก เอ๊ะเอ๋ นั่นมันชายข้างบ้านข้าผู้ซื่อสัตย์คนนั้นนี่ทำไมเจ้าไปอยู่ตรงนั้นได้กัน เจ้านั้นไม่เป็นวรยุทธ์ไม่ใช่หรอกเลย อ๋อ ไม่เป็นวรยุทธ์บ้านเจ้าสิ เขาน่ะกล้าเผชิญหน้ากับจักรพรรดิยุทธ์ขั้นที่เก้าเลยนะเว้ยเฮ้ย นี่ เพื่อนบ้านของเจ้าที่เจ้าเคยเล่าให้ข้าฟังว่าเจ้ามักชอบเอาเปรียบเขาอยู่บ่อยๆไม่ใช่หรืออย่างไรกัน เอ๋จริงด้วยข่าวนี้ข้าได้ตายแน่ นี่ พ่อหนุ่มมือพิน เจ้านะเป็นใครกันแน่ ชายผู้นี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แม้แต่ข้ายังสัมผัสไม่ได้ถึงการมาถึงของเขา บ้านะ มันจะเป็นแบบนี้ไปได้อย่างไรกัน
เออ คือว่า นายน้อยหยุน ชายผู้นี้เป็นใครกันอย่างนั้นเหรอ <laughs>
ทั่วทั้งใต้หล้าแห่งนี้ ชายผู้เดียวที่สามารถถือพิณไม้เก่าๆโทรมๆยังดูงดงามและสมศักดิ์ศรีของเขา ทั่วทั้งใต้หล้ามีเพียงแค่ผู้เดียวหลี่ฮั่วฉี อะหาแต่แต่หลี่ฮั่วฉีอย่างนั้นเหรอ ชื่อฟังดูคุ้นๆแฮะ เออ หรือว่าจะเป็นลูกพี่ลูกน้องไอ้เจ้าหลี่หยุนเซียวนั่นกัน แบบ ไม่ ไม่ใช่ หลี่ฮั่วฉี ข้า ข้านึกออกแล้ว จักรพรรดิยุทธผู้ทรงเกียรติผู้นั้น เอ่อหา ท่านเจ้าสำนัก หลี่ฮั่วฉีอย่างนั้นเหรอ เอ่อฮะ หลี่ฮั่วฉี แล้วมันคือใครกันล่ะเนี่ย รีบบอกมาสักทีเถอะ ล้อเล่นนะ ข้ารู้อยู่หรอก จะหลี่ฮั่วฉีอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย ดูท่าว่าจะเจอเรื่องยุ่งยากเข้าให้แล้วสิ <coughs> เฮ้ยจะนี่ท่วงทำนองแห่งสวรรค์หนึ่งในสิบยอดฝีมือในใต้หล้าลำดับที่ห้าจักรพรรดิยุทธหลี่ฮั่วฉี เหตุใดท่านถึงได้มาอยู่ที่นี่ล่ะ ข้าได้ยินชื่อเสียงท่านมาอย่างยาวนาน วันนี้นับว่าเป็นเกียรติที่ได้พบเจอตัวเป็นๆ ขอลายเซ็นหน่อยได้หรือไม่กัน <laughs> จักรพรรดิยุทธยอดฝีมือทั้งสิบคน ทั่วทั้งใต้หล้ารวมถึงตัวข้าเอง ก็ต่างเคยได้ยินเรื่องเล่าของพวกเขามากันแทบทั้งสิ้นและเดินตามเส้นทางการฝึกโดยมีพวกเขาเป็นแบบอย่างยอดฝีมือในตำนานผู้นั้นอย่างนั้นเหรอ ไม่ ช้าก่อนสิ เข่าของข้าข้าห้ามแทบไม่ได้เลยที่จะโค้งคำนับเขา เฮ้ย แม้แต่ตัวหลี่ฮั่วฉีก็อยากจะครอบครองทะเลแห่งพลังปราณที่เมืองฟ้าเมคาแห่งนี้ด้วยอย่างนั้นเหรอถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้นสถานการณ์นั้นก็จะยิ่งยากเข้าไปกันใหญ่ นี่นี่หลี่ฮั่วฉีเจ้ามาที่นี่นั้นด้วยเหตุผลอันใดอย่างนั้นเหรอ ข้าติดหนี้ บุญคุณคนผู้หนึ่งและมาที่นี่ เพื่อชดใช้คืนและข้ามาที่นี่เพื่อรับรองความปลอดภัยให้กับเมืองฟ้าเมคาก็เพียงเท่านั้นเอง